สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันที่เคยนะครับกับผม อินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตต้น ที่มีปัญหาเรื่องเชื้อราในระบบรากนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้นนี้ก็อายุ สามปีเศษๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเข้าสี่ปีแล้วนะครับต้นก็ ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ดูแล้วนะครับ ดูใบแล้วก็ยอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดเชื้อรานะครับ ในระบบรากนะครับลามมาถึงใบนะครับ นี่ก็หาย เป็นปกติแล้วนะครับหาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในหลายคลิปนะครับที่ผมอัปเดต ให้ดูนะครับที่ผ่านมานะครับ ยังเล็กๆอยู่นะครับในช่วงที่ ระบบรากติดเชื้อรานะครับแล้วก็ลามมาถึงใบนะครับจะเป็นจุด จุดจุดสีน้ำตาลนะครับ ในใบอ่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใบแก่กับก็จะแห้ง แห้งเหี่ยวไปนะครับท่านผู้ชม นี้นะครับมาถึงวันนี้หายแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ ก็ต้องให้ยานะครับป้องกันก็จะเชื้อราแล้วก็ร่วงผสมกันนะครับ นะครับ ก็ให้ทุก หนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ชม นะครับเริ่ม แตกหน่อออกมาเยอะแล้วนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้นะครับ เป็นสายพันธุ์บาฮีแดงเพาะเนื้อเยื่อนะครับที่อนุบาลไว้กระถางในช่วงนั้นนะครับ ในช่วงที่เอาออกจากแคปซูลใหม่ๆนะครับ ก็ติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมนำมาปลูกลงดิน โตช้ามากๆนะครับ ระบบรากไม่เดินนะครับท่านผู้ชมนะครับก็จะมีอยู่หลายต้นนะครับในสวนของผมนะครับ นี่อีกคือต้นหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเหมือนกันนะครับ หายนะครับหาย เริ่มโตนะครับ แต่ก่อนนี่ใบนะครับ นะครับติดเชื้อรา นะครับเป็นจุดๆเป็นด่าง สีน้ำตาลนะครับ คล้ายกับ เป็นจุดๆอาจจะจุดยาวบ้างใหญ่บ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เป็นวงกว้างบ้างนะครับก็แล้วแต่นะครับว่ารา จะกินตรงจุดไหนนะครับถ้าจุดใบอ่อนนะครับ นะครับเชื้อราจะเข้าตรงยอดก่อนนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ มีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าระบบรากไม่เดินนะครับติดเชื้อรา นะครับในระบบรากในช่วงที่อนุบาลแม่กระถางนะครับท่านผู้ชมมีหลายต้นนะครับ บาฮีแดงจะมีปัญหานะครับผม บาฮีแดงบนเนื้อเยื่อนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นนะครับใช้แกบดำนะครับ ผสมกับดินนะครับไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับนำมา อนุบาลแม่กระถางนะครับทำให้ ระบบรากนั้นติดเชื้อรานะครับ ก็หยุดชะงักการเติบโตไปนะครับก็มีตายหลายต้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตายหลายต้นนะครับ ชุดนี้ก็ ซื้อมานะครับ เจ็ดต้นนะครับ ตายไปห้านะครับเหลือสองต้นก็โตช้านะครับอันนี้สามปีเสร็จแล้วนะครับก็ถือว่า เริ่มเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็อีกต้นนะครับที่ ซื้อมาใหม่นะครับ มาปลูกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ซื้อมาปลูกหลังจาก ต้นใหญ่นะครับ สองปีนะครับท่านผู้ชมนะครับ สองปี ก็ทำให้ติดเชื้อราเหมือนกันนะครับ ต้นนี้นะครับอายุ ปีเศษๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชมนะครับแรกๆนี่ ผมเคยลงคลิปไปนะครับดู จะมี จุดสีน้ำตาลนะครับอยู่ที่ ใจกลางใบนะครับหรือว่าขอบใบบ้างนะครับใบอ่อนนะครับ หายแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับดูกันชัดๆเลยนะครับ หายดีแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ ติดเชื้อราในใบให้เห็นนะครับนะครับ ดูนะครับใบ ถือว่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ แรกๆก็ อาจจะไม่รอดนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ แล้วก็มีน้ำท่วมด้วยนะครับ นี่นะครับก็ มีปัญหาเรื่องระบบ รากติดเชื้อรานะครับเหมือนกันนะครับ ก็มีหลายต้นนะครับที่ ระบบรากติดเชื้อรานะครับ บางต้นก็ติดไม่เยอะนะครับก็โต นะครับเติบโตได้ดีนะครับ ต้นนี้ก็ เล็กหน่อยนะครับ ติดเชื้อราในระบบราก ก็อาจเยอะหน่อยนะครับก็โตช้าเหมือนกันนะครับ ก็ปีเศษเหมือนกันนะครับต้นนั้นก็ปีเศษนะครับแต่ต้นนั้นติดเชื้อรา น้อยน้อยหน่อยนะครับในระบบรากนะครับ ต้นนี้ก็ นะครับ ติดเชื้อราเยอะหน่อยแล้วก็โตช้านะครับ รากเริ่มเดินแล้วนะครับ นะครับ หายเป็นปกตินะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ยอดนะครับไม่มี จุดสีน้ำตาลนะครับ นะครับ ที่เป็นลักษณะติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชม สีน้ำตาลในใบใบอ่อนโดยเฉพาะใบอ่อนนะครับ